ติดโควิดแล้วมีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้าน ขอไม่กักตัวได้ไหมคะ มีคำถามถามหมอยงมาหลายคนเลยครับในช่วงนี้เพราะว่า คนที่ติดโควิดส่วนใหญ่ในช่วงนี้ เป็นโควิดสายพันธุ์โอไมครอนที่กลายพันธุ์แล้ว อาการไม่ค่อยหนักมาก มีความจำเป็นมากที่จะต้อง ออกมาใช้ชีวิตข้างนอก มีความจำเป็นจะต้องไม่กักตัว ขอไม่กักตัวออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้ไหม คำตอบก็คือจริงๆแล้วควรจะกักตัวครับอย่างน้อย5วัน แต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องออกมาข้างนอก หมอยงก็ขอแนะนำว่าควรจะต้อง สวมแมส2ชั้นอย่างมิดชิดเลยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มีเชื้อ จากตัวเราเนี่ยออกไปติดคนอื่น ที่สำคัญคือควรจะต้องใส่ถุงมือด้วยครับ เพื่อไม่เอาเชื้อจากตัวเราเนี่ยไปสัมผัสหรือไปแตะคนอื่นนะครับ